โอ้โห ดอกไม้ยามราตรีกับน้าเล็กวันนี้ก็คือ ดอกกะเรกะร่อนฮะก็เป็นกล้วยไม้ของเรา นะ ดูยามค่ำคืน สวยงามจริงฮะเพราะว่า เราใช้ความมืดเป็นฉากสีดำ ทำให้ ดูแล้ว ดอกไม้ของเรามีความโดดเด่นนะเนี่ย สวยงามมากๆเลย กะเรกะร่อนครับผม ก็เป็นกล้วยไม้ป่าที่อยู่ในธรรมชาตินะ อันนี้ปลูกเกาะไว้กับต้นตะแบก เรามาดูกันแบบใกล้ๆอีกนะ ดูฮะ เห็นแล้วชื่นใจฮะสวยงามมากๆเลย